อ่าสำหรับศิลปะวันนี้นะครับให้เปิดหนังสือเรียนไปหน้าที่สามสิบห้า นักเรียนจะเจอผังสรุปความสำคัญ ตอนนี้ เราเรียนจบเรื่องสีไม้และสี วรรณสีแล้ว ทีนี้เราจะมาสรุปกันว่า สีอุ่นกับสีเย็นเป็นอย่างไรนักเรียนลองดูซิว่า สี วรรณสีอุ่นเป็นยังไงครับ มีความอะไร ร้อนแรงอะไรอีกครับ ตื่นเต้น ต่อสู้ ความรุนแรงอ่ะหัวข้อต่อไปคืออะไร การผสมสีอ่ะวรรณะเย็นก่อน วรรณะเย็นรู้สึกยังไงครับ เย็นสบาย สดชื่น เยือกเย็น อ่างอกงามสิ่งที่เราได้ระบายสีไปได้วาดรูปไปและลงสีวรรณะอุ่นวรรณะเย็นอ่านักเรียนก็ได้รู้ความหมายไปแล้วนี่คือเรามาสรุปกันอีกทีทีนี้ เรามาดูการผสมสี ขั้นแรกคืออะไร สีแดง สีเหลืองสีน้ำเงินอ่าเรื่องสีครูได้สอนไปยังว่าแม่สีมีกี่สี
สอง
สอนแล้วมีกี่สีครับ กี่สีแม่สีมีกี่สี มีกี่สี สามสีแรกคือสี แดงเหลืองน้ำเงินใช่ไหม และสีขั้นที่สองเราผสมออกมานี่มีสีอะไรบ้าง สีส้มสีเขียวสี ม่วงนักเรียนจำผลงานที่นักเรียนทำได้ไหมเทอมที่แล้ว ที่ว่ามันเป็นวงกลมวันนั้นเออไม่ใช่วงกลมการผสมสีใช่ไหมที่ครูให้ทำอ่าทีนี้สีขั้นตอนที่สามมีสีอะไรบ้าง สีส้มเหลืองสีเขียว เหลืองสี
ม่วง
ม่วงแดงสี
น้ำเงิน
น้ำเงินสี
สีส้มแดง
สีส้มแดงสี
สีม่วงน้ำเงิน
อ่าสีม่วงน้ำเงินทีนี้เรามาดูการเลือกใช้วรรณสีในงานทัศนศิลป์การเลือกใช้วรรณสีในงานทัศนศิลป์เนี่ยคือต้องเลือกยังไงครับ
ได้เหมาะสมจะทำให้ภาพสวยงามขึ้น
อ่าเลือกให้เหมาะสมเพื่อจะทำให้ภาพกลมกลืนใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอย่างสมมติถ้าเราใช้สีแดงผสม กับอ่าที่ไม่ใช่เป็นสีผสมของมันอ่ะ สมมตินะสมมติใช้สีแดงผสมกับสีน้ำเงิน มันจะเป็นสีวรรณะอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมถ้าเราจะใช้สีวรรณะอุ่นเราต้องใช้สีแดงผสมกับสีอะไร
ส้ม
ส้มสีอะไรอีก เหลืองอะไรได้อีกไหม อ่าถ้าเราจะใช้สีวรรณเย็นเราใช้สีอะไรผสมอีก น้ำเงิน อะไรอีก
เขียว
เขียว
ฟ้า
ฟ้า
แดง
แดงมันสีวรรณะอะไร อ่าแดงมันสีวรรณะอุ่นทีนี้เรามาดูการเปรียบเทียบความรู้สึกที่ถ่ายทอดผ่านงานทัศนศิลป์ของตนเองและบุคคลอื่นอ่าเรามาดูกันว่าเขาบอกว่าการทบทวนการทำงานของตนเองและศึกษางานของผู้อื่นจะทำให้พัฒนาผลงานได้ยิ่งขึ้นอย่างเช่นวันนั้นครูให้วาดรูปสตรอเบอรี่
ครับ
ฮะ
วันไม่ใส่แมสครับ
อ่าวันนั้น เราวาดรูปสตรอเบอรี่เราใช้สีอะไรผสมครับ
วันนะ วันนะ
วันนะโอนสี
ส้ม
สีส้มสี
เขียว
สีแดง สีเหลืองทีนี้ นักเรียนดูจากผลงานครูแล้วนักเรียนก็ลงมือปฏิบัติใช่ไหมบางคนก็ผสมถูกบางคนก็ผสมไม่ถูกบางคนก็วาดสวยบางคนก็วาดพอใช้ได้ใช่ไหมครับอ่าทีนี้สีวรรณะเย็นอีกนักเรียนก็มาดูซิว่าตอนนั้นเราวาดรูปแอปเปิลเราใช้สีอะไรบ้าง
สีเขียว
สีเขียวเข้ม
สีเขียว
สีเขียวอ่อน
สีฟ้า
สีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินเล็กๆน้อยๆใช่ไหมอ่าอันนี้ก็คือแล้วนักเรียนดูผลงานครูนักเรียนก็ไปทำตามอ่าบางคนก็ลงสีถูกบางคนก็ลงสี ผิดอ่ามีมีคนหนึ่งครูวาดรูปแอปเปิลสีเขียวแต่เขาระบายสีแดงมาไม่รู้ว่าห้องนี้หรือห้องนั้นนะ เนาะอันนี้ก็คือการผิดพลาดการทำงาน ทีนี้งานวันนี้นะครับคุณครูจะให้นักเรียนสรุปผัง แผนผังเนี้ยผังงานเนี้ยลงในสมุดและตกแต่งด้วยสีไม้ให้สวยงามและอาทิตย์หน้านะครับภาพต่อไปนักเรียนลองเปิดหนังสือไปหน้าถัดไปสิ หน้าถัดไปนักเรียนจะเจอเรื่องใหม่ ใช่ไหม
เปิดหน้าถัดไป
อ่าเปิดหน้าถัดไปแล้วนักเรียนจะเจอเรื่องใหม่เรื่องใหม่จะเป็นเกี่ยวกับหัวข้ออะไร อ่าสนุกกับการพิมพ์งานทีนี้นักเรียนมาดูซิว่าสนุกกับการพิมพ์งานนี่เขาใช้สีอะไรทำอ่ะเปิดไปอีกครับ อ่าสีน้ำใช่ไหม ดังนั้นอาทิตย์หน้าให้นักเรียนครับเตรียมสีน้ำมา
มีระเบิดแน่เลย
การเตรียมสีน้ำมานี้หนึ่งเราต้องมีอะไร ถาดรอง ถาดใส่สีใช่ไหม
น่าจะสีระเบิด
อ่าทีนี้ผู้การถามว่าซื้อมาไหมคาบหน้ายังไม่ต้องเพราะเราจะใช้งานพิมพ์เราครูจะพาใช้ใบไม้บ้างใช้กิ่งไม้บ้างใช้ดอกไม้บ้างเพื่อทำงานพิมพ์เนาะ อ่าใช้นิ้วบ้าง
น่าจะสีระเบิด
อ่า น่าจะศิลปะอ่าทีนี้อาทิตย์หน้าให้เตรียมอะไรมา
สี
อ่าสีน้ำแล้วก็ถาด
ลองสี
อ่าใส่สีน้ำเนาะ แล้วก็กระดาษแบบนี้นะคะเนาะอ่าทีนี้ ส่วนวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนสรุปงานก็คือหน้าที่สามสิบห้า อ่าเขียนสรุปงานและตกแต่งให้สวยงามทำได้เลยครับเสร็จแล้วส่งเนาะ